นี่นะครับเฮากำลังสิเข้าโค้งปิ้งงูครับ พระตำหนักภูพานราชนิเวศน้ำตกคำหอมโค้งปิ้งงู สุดสะแนนเสียงก้องภูพาน นี่ครับโค้งปิ้งงู บ่แม่นโค้งปิ้งไก่เด้ครับ มันมีแต่โค้งเป็นหยังคือบ่เห็นเขาปิ้งงูเนาะครับ มีแต่โค้งแต่ว่าบ่เห็น ปิ้งงูขาย ไผผ่านไปผ่านมาก็แวะถ่ายรูปเซลฟี่ได้เด้อครับ จะมาเป็นคู่หรือมาคนเดียวก็ถ่ายได้ ตำรวจบ่จับเด้อครับ เห็นปิ้งงูบ่ครับ ไอ้นิด
บ่เห็นครับ
นี่เด้อครับโค้งปิ้งงู มีแต่โค้งบ่มีคนมาปิ้งงูขาย ฮ้อนแบบนี้มื้อแลงฝนตกแท้ครับ ฝนตกคือสิไปมากยากมายากเนาะครับ
มันคือบ่ลงไกลๆเนี่ยคือให้เอาโค้งไกลแท้ คือเห็นอยู่ไกล
น่าสิตัดลงมาแล้วครับ
ตัดลงมาโลดแล้ว
นี่ครับวิวอันสวยงามกับสายไฟที่สามารถต่อกระเช้าลงได้ สายตรวจมาแล้วครับขบวนเสด็จ ขณะนี้เรากำลังจะผ่านพระตำหนักภูพานครับนี่ครับศาลาทางหลวง ขณะนี้ 11:58 นะครับ อีกสักครู่จะถึงจังหวัดสกลนครเด้อครับ เฮากำลังสิไปศาลสกลนคร ที่พักริมทาง ใครผ่านไปผ่านมาเมื่อยก็พักได้เด้อครับ อย่าฝืน สภ.ตาดโตน ไม้สักหลายหลายครับเทิงภูพาน นี่ครับ พระตำหนักภูพานราชนิเวศน์ ผ่านไปผ่านมาก็เที่ยวได้เด้อครับ รถสาธารณภัยเทศบาลบานบาน สายตรวจมาอีกแล้วครับ อันนี้เขตอุทยานแห่งชาติภูพานนะครับ ป่าสงวน อ่างเก็บน้ำห้วยสักเขียก
เศร้าเฮ็ดแล้ว
อันใดครับ
ไอ้สตรอเบอรี่ อยู่หม้องนี้มั้ง
ใกล้ฮอดสกลแล้วเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ เจอกันที่สกลนครซิตี้ สวัสดีครับ